สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคนรักพระเครื่องทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะร้านนุ่นพระเครื่องของเรานะ มีพระบ้านสวยๆมาแบ่งปันกันนะพี่ๆค่ะ สนใจนะคะ โทรได้ที่เบอร์ 099 นะคะ 2142582 นะพี่ๆนะ ทางร้านของเรานะคะจะส่งฟรีทุกรายการนะคะ พี่ๆค่ะไม่มีบวกเพิ่มนะคะ ทางร้านของเรานะมีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ พี่ๆจ๋า ยังไงนะคะ ร้านของเรานะฝากกดไลค์นะคะ กดแชร์ กดติดตามนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้พลาด EP ต่อไปนะคะ และเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ พี่ๆค่ะ วันนี้นะคะร้านของเรานะคะ มีพระบ้านสวยๆมาแบ่งปันกันนะคะ ทั้งหมด 25 รายการนะจ๊ะพี่ๆค่ะ 25 รายการเนาะ ดูให้ชอบก่อนนะคะ พี่ๆค่ะ ดูให้ชอบ ดูให้ใช่ ถ้ามั่นใจนะคะว่าองค์ไหนนะคะโทรมาปิดกับเราได้เลยนะคะ น้องพร้อมรับสายตลอด 24 ชั่วโมงนะคะ พี่ๆนะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ พี่ๆจ๋า เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะ เดี๋ยวเรามารับชมรายการแรกกันเลยนะคะ รายการแรกค่ะ พี่ๆค่ะ รายการแรก จะเป็นเหรียญนะคะ เหรียญหลวงพ่อโสธรนะคะ พี่ๆค่ะ เหรียญหลวงพ่อโสธรรุ่นแรกนะคะ ปี 2460 นะคะ เป็นเนื้อกระไหลทองเนาะพี่ๆจ๋า อุ้ย เนื้อกระไหลทองนะคะ นี่นะคะ สวยๆเลยค่ะพี่ๆค่ะ เหรียญหลวงพ่อโสธรปี 2460 นะคะ พี่ๆค่ะ 2460 เนาะ นี่สวยเดิมกันเลยนะคะ นี่นะพี่ๆจ๋า นี่นะคะ สวยๆเดิมๆเลยนะคะ รายการนี้นะน้องเอาที่ 600 บาทนะคะ 600 บาทเนาะพี่ๆจ๋า 600 บาทนะคะ รายการต่อไปเนี่ยนะคะ รายการต่อไปค่ะพี่ๆค่ะ รายการต่อไปจะเป็นเหรียญนะคะ เหรียญหลวงพ่อเปลี่ยนนะคะ เหรียญหลวงพ่อเปลี่ยนรุ่นแรกนะคะ พี่ๆค่ะ วัดชัยชุมพลชนะสงครามนะพี่ๆค่ะ เป็นเนื้อทองแดงนะคะ เนื้อทองแดงเนาะนี่ เหรียญหลวงพ่อเปลี่ยนปี 2472 นะ นี่นะคะ สวยเลย สภาพน่าจะผ่านการใช้งานมาแล้วนะคะ พี่ๆค่ะ นี่นะขอบนะคะ นี่นะคะ ด้านหลังเป็นยันนะคะ พี่ๆจ๋ายันเนาะ ห่วงสวยๆเลยนะคะห่วงปิ้นๆกันเลยนะพี่ๆจ๋านี่ดูนะคะ นี่นะคะ ดูข้อด้านข้างนะพี่ๆจ๋าด้านข้างเนาะ นี่นะคะ นี่ค่ะเหรียญหลวงพ่อเปลี่ยนนะคะเหรียญหลวงพ่อเปลี่ยนเนาะ เป็นรุ่นแรกนะคะพี่ๆขาปี2472นะเป็นเนื้อทองแดงนะคะพี่ๆขาสวยเดิมเลยนะคะห่วงสวยๆปิ้นๆกันเลย รายการนี้ค่ะพี่ๆขาน้องเอาที่600 บาทแล้วกันค่ะ600 บาทเนาะรายการต่อไปนะคะจะเป็นเหรียญนะคะเหรียญหลวงพ่อม่วงนะคะหลวงพ่อม่วงวัดบ้านทวนนะคะพี่ๆจ๋าเป็นรุ่นแรกนะคะเป็นพิมพ์หน้าแก่นะพี่ๆจ๋าพิมพ์หน้าแก่นะ นี่นะคะ หลวงพ่อม่วงนะคะวัดบ้านทวน เป็นเนื้อทองแดงนะคะพี่ๆค่ะเป็นเหรียญนี้เป็นเนื้อทองแดงเนาะ นี่นะคะ สวยเดิมเลยนะคะพี่ๆค่ะปี2463นะ เป็นพิมพ์หน้าแก่นะคะพี่ๆค่ะ นี่นะคะ รายการนี้นะคะน้องเอาที่600 บาทเนาะพี่ๆค่ะ600 บาทนะรายการต่อไปนะคะจะเป็นเหรียญนะคะเหรียญหลวงพ่อทองสุขนะคะ หลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวงนะคะพี่ๆค่ะ เป็นเนื้อกระไหล่ทองนะคะเหรียญนี้เนื้อกระไหล่ทองเนาะ นี่นะคะ สวยเดิมเลยพี่ๆจ๋า นี่นะคะ ปี24อะไรนี่98ค่ะพี่ๆค่ะ2498ด้านหลังเป็นยันเนาะ ดูข้างๆนะคะพี่ๆค่ะ เป็นเนื้อกระไหล่ทองนะคะพี่ๆค่ะเนื้อกระไหล่ทองเนาะเหรียญหลวงพ่อทองสุขนะคะ นี่วัดตโนดหลวงนะคะรายการนี้นะคะน้องเอาที่600 บาทค่ะพี่ๆค่ะ600 บาทเนาะ รายการต่อไปค่ะพี่ๆค่ะรายการต่อไปนะคะ จะเป็นเหรียญนะคะเหรียญหลวงพ่อสุดนะคะวัดกาหลงนะคะพี่ๆจ๋า ด้านหลังจะเป็นยันตะกร้อนะคะเป็นรุ่นแรกเนาะพี่ๆจ๋า นี่นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อสุด นี่นะคะ หน้าสวยๆเลยนะคะพี่ๆขาคมๆชัดๆหลังจะเป็นยันตะกร้อนะพี่ๆจ๋าอย่างยันตะกร้อปี06นะคะเป็นเนื้อกระไหล่ทองเนาะ ขอบเนาะค่ะพี่ๆขาขอบสวยคมกันเลยห่วงปิ้นๆกันเลยค่ะพี่ๆขานี่ ดูห่วงนะห่วงปิ้นๆกันเลย นี่นะคะเป็นรุ่นแรกนะคะพี่ๆขารุ่นแรกเนาะรายการนี้นะคะน้องเอาที่600 บาทนะคะ600 บาทนะคะรายการต่อไปจะเป็นเหรียญนะคะเหรียญหลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะคะรุ่นแรกค่ะพี่ๆขาเป็นพิมพ์แหวกม่านนะคะปีพิมพ์แหวกม่าน ปีนะคะ2460นะ นี่นะคะ หลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะคะ พิมพ์แหวกม่านจะเป็นด้านหลังจะเป็นตัวหนังสือนะคะพี่ๆค่ะหลังตัวหนังสือจะเป็นหูเชื่อมห่วงเชื่อมนะพี่ๆจ๋าหูเชื่อมห่วงเชื่อมเนาะ นี่ขอบด้านข้าง สวยเลยนะคะพี่ๆจ๋าสวยนะนี่นะคะ รายการนี้นะน้องเอาที่600 บาทแล้วกันค่ะพี่ๆค่ะ600 บาทเนาะรายการต่อไปนะคะจะเป็นเหรียญนะคะเหรียญหลวงพ่อเอียนะคะเหรียญหลวงพ่อเอีย วัดบ้านด่านนะคะรุ่นแรกค่ะพี่ๆค่ะ นี่ปี02นะเป็นเนื้อทองแดงนะคะพี่ๆค่ะ เหรียญหลวงพ่อเอีย นี่นะคะ สวยเดิมกันเลยค่ะพี่ๆค่ะเป็นเนื้อทองแดงนะคะเหรียญนี้นะ นี่นะคะ สวยเดิมกันเลย หน้าคมๆชัดๆเหรียญนี้น้องก็น่าว่าน่าจะผ่านการใช้งานมาแล้วนะคะพี่ๆค่ะ นี่นะคะ เหรียญออกจากเก่าๆแล้วนะคะพี่ๆนะรายการนี้นะคะน้องเอาที่600 บาทค่ะพี่ๆค่ะ600 บาทเนาะรายการต่อไปนะคะจะเป็นเหรียญนะคะเหรียญหลวงพ่ออินนะคะหลวงพ่ออินวัดโบสถ์นะคะพี่ๆค่ะเป็นพิมพ์นิยมนะ เป็นเนื้อทองแดงนะคะเหรียญนี้เป็นเนื้อทองแดงนะคะ นี่นะคะ สวยเดิมเลยนะคะพี่ๆจ๋า หลวงพ่ออินนะคะ เหรียญนี้เป็นพิมพ์นิยมนะคะพี่ๆขาพิมพ์นิยมเนาะ สวยเลยนะคะพี่ๆขานี่ นะ รายการนี้นะคะน้องเอาที่600 บาทละกันค่ะ600 บาทนะคะ รายการต่อไปนะคะจะเป็นเหรียญนะคะเหรียญเสือเพ่นนะคะเหรียญเสือเพ่นหลวงพ่อสุดนะคะวัดกาหลงค่ะพี่ๆขา นี่ เป็นเนื้อ ทองแดงรมดำนะคะ นี่นะคะปี17นะพี่ๆจ๋า นี่นะคะ หลังจะเป็นยันตะกร้อนะคะพี่ๆขาหลังยันตะกร้อเนาะ นี่นะคะ นี่นะคะปี17ยันหลังยันตะกร้อนะคะเป็นเนื้อทองแดงรมดำนะคะพี่ๆขาเนื้อทองแดงรมดำเนาะรายการนี้นะคะน้องเอาที่500 บาทละกันค่ะ500 บาทนะ รายการต่อไปนะคะจะเป็นเหรียญนะคะหลวงพ่อพุ่มนะคะวัดบางโคนะคะพี่ๆขา นี่ด้านหลังจะเป็นยันไม่จรดนะคะปี2477นะคะพี่ๆจ๋า นี่ นี่นะคะเป็นหูเชื่อมห่วงเชื่อมนะคะพี่ๆค่ะหูเชื่อมห่วงเชื่อมเนาะ ด้านหลังจะเป็นยันไม่จรดนะคะ นี่นะ สวยเดิมกันเลยนะคะพี่ๆขาสวยเดิมเลยนะรายการนี้นะน้องเอาที่500บาทแล้วกันค่ะพี่ๆขา500บาทเนาะ รายการต่อไปนะคะจะเป็นเหรียญนะคะเหรียญหลวงพ่อเสือนะคะวัดสามกอนะคะพี่ๆจ๋าปี2492นะเป็นเนื้อกระไหลทองนะคะพี่ๆจ๋า นี่ เหรียญหลวงพ่อเสือนะคะจะมีเส้นขนแมววิ่งเห็นไหมคะพี่ๆค่ะตรง มุมปากเนาะ นี่นะคะ ปี2492พี่จ๋าสวยเลยนะคะ นี่นะคะเหรียญนี้นะสวยเลยนะคะพี่ๆค่ะรายการนี้นะน้องเอาที่500บาทละกันค่ะ500บาทนะรายการต่อไปนะคะจะเป็นเหรียญนะคะเหรียญหลวงพ่อสดนะคะวัดปากน้ำภาษีเจริญนะคะพี่ๆค่ะปี01เป็นเนื้อกระไหลทองเลยนะ นี่นะคะ นี่นะคะ ใบหูสวยๆเลยจมูกสวยๆนะคะหน้าคมๆชัดๆกันเลยจ้ะพี่จ๋า นี่นะคะสวยเดิมเลยนะคะ นี่นะคะรายการนี้นะคะน้องเอาที่500บาทแล้วกันค่ะ500บาทเนาะรายการต่อไปจะเป็นเหรียญนะคะเหรียญพระแก้วมรกตนะคะวัดพระศรีนะคะพี่ๆจ๋า ปี2475นะคะเป็นบล็อกเจนีวานะพี่ๆจ๋าเป็นเนื้อกระไหลทองนะคะเนื้อกระไหลทองเนาะนี่ สวยเลยนะคะพี่ๆขานี่ ขอบคมชัดเลยพี่ๆนะ นี่ สวยเลยนะคะพี่ๆขาสวยเดิมเลยนะคะรายการนี้นะคะน้องเอาที่600บาทเนาะ600บาทนะคะรายการต่อไปนะคะพี่ๆขารายการต่อไปนะคะจะเป็นเหรียญ หลวงพ่อท่านคล้ายนะคะหลวงพ่อท่านคล้ายวัดสวนขันนะจ๊ะพี่ๆจ๋า นี่นะคะ เป็นเนื้อทองแดงนะคะ นี่รุ่นหนึ่งวัดสวนขันเป็นพิมพ์สองขอบค่ะพี่ๆจ๋าพิมพ์สองขอบเนาะนี่มีเส้นขนแมวตรงหน้าผากนะคะพี่ๆขาตรงใบหู ตรงใต้คางนะคะพี่ๆจ๋า นี่ด้านหลังจะเป็นยันนะคะห่วงปิ้นๆกันเลยค่ะพี่ๆขา นี่นะคะ นี่นะสวยเลยนะคะพี่ๆขา รายการนี้น้องเอาที่500บาทแล้วกันค่ะ500บาทเนาะ รายการต่อไปนะคะ จะเป็นเหรียญนะคะเหรียญหลวงพ่อเดิมนะคะวัดหนองโพนะคะเป็นรุ่นแรกค่ะพี่ๆจ๋าเป็นรุ่นแรกเนาะนี่ นะคะ เป็นเนื้อ ทองแดงนะคะพี่ๆค่ะเนื้อทองแดงเนาะ เป็นรุ่นแรกนะคะ ปี2482ค่ะพี่ๆค่ะ2482เนาะ นี่นะ สวยเดิมกันเลยนะคะพี่ๆค่ะเนาะรายการนี้นะคะน้องเอาที่500บาทละกันค่ะ500บาทนะจ๊ะพี่ๆจ๋า รายการต่อไปนะคะจะเป็นเหรียญนะคะ เหรียญคุณแม่บุญเรือนนะคะคุณแม่บุญเรือนตรงบุญเติมนะคะพี่ๆจ๋าวัดอาวุธนะปี11นะคะปี11เนาะเป็นเนื้อทองแดงนะคะพี่ๆค่ะ นี่หน้าสวยๆกันเลย เหรียญคุณแม่บุญเรือนนะคะ ด้านหลังจะเป็นยันนะคะพี่ๆค่ะ ขอบผมคมชัดๆกันเลยนะพี่ๆนะดูเลยนะคะนี่ นะคะ สวยเดิมเลยนะคะพี่ๆค่ะ เก่าๆเลยนะคะพี่ๆจ๋าสวยมากเลยนะคะพี่ๆค่ะรายการนี้นะน้องเอาที่500บาทแล้วกันค่ะ500บาทเนาะรายการต่อไปนะคะจะเป็นเหรียญนะคะเหรียญหลวงปู่สวงนะคะวัดไพรพัฒนานะคะพี่ๆจ๋ารุ่นหนึ่งนะคะ เป็นเนื้อทองแดงรมดำนะ นี่รุ่นหนึ่งนะคะ หลวงปู่สวงนะคะ เก่าๆเลยนะเหรียญนี้นะคะดูหน้าหลวงพ่อนะคะสวยเลยเก่าเลยค่ะพี่ๆค่ะ รุ่นหนึ่งนะคะเป็นเทวดาเล่นดินนะคะ นี่นะคะ รายการนี้นะคะพี่ๆจ๋า น้องเอาที่500บาทละกันค่ะ500บาทเนาะรายการต่อไปนะคะจะเป็นเหรียญนะคะหลวงปู่บุญมีนะคะหลวงพ่อบุญมีนะคะวัดเขาสมอคอนจ้ะพี่ๆจ๋า เป็นเนื้อทองแดงนะคะ หลวงพ่อบุญมีวัดเขาสมอคอนนี่ดูหน้าท่านนะ นี่เก่าๆเลยนะคะจมูกคมชัดเลยนะคะพี่ๆขา นี่ด้านหลังนะคะ นี่ปี20นะคะพี่ๆขา นี่หัวปิ้นๆกันเลยขอบคมๆชัดๆสวยๆกันเลยนะคะ นี่นะพี่ๆจ๋า รายการนี้นะคะน้องเอาที่500บาทละกันค่ะ500บาทเนาะรายการต่อไปนะคะจะเป็นเหรียญนะคะเหรียญพรมสี่หน้าหลวงปู่ดูวัดสแกนะคะพี่ๆค่ะปี40นะ เป็นเนื้อทองแดงนะคะ นี่นะเหรียญพรมสี่หน้านะคะหลวงปู่ดู นี่นะคะ สวยเลยค่ะพี่ๆขาสวยเลยนะ รายการนี้นะคะรายการนี้นะน้องเอาที่500บาทค่ะ500บาทนะคะรายการต่อไปนะคะจะเป็นเหรียญนะคะเหรียญใบขี้เหล็กนะคะหลวงปู่แพ้วนะคะ นี่นะคะ สวยเลยค่ะพี่ๆค่ะเป็นเนื้อทองแดงเหรียญนี้นะน้องบอกได้เลยว่าสวยมาก นี่นะคะ เหรียญใบขี้เหล็กหลวงปู่แพ้วนะคะ นี่ด้านหลัง ปี2547เป็นรุ่นพิเศษค่ะพี่ๆค่ะวัดกำแพงแสนนะจ๊ะ นี่นะ นี่นะคะรายการนี้นะคะน้องเอาที่500บาทละกันค่ะ500บาทเนาะ รายการต่อไปนะคะจะเป็นเหรียญข้าวหลามตัด เหรียญข้าวหลามตัดนะคะกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะคะ ปี2460ค่ะพี่ๆค่ะเป็นเนื้อทองแดงเนาะ นี่นะคะ นี่ สวยเดิมเลยนะคะ พูดน้องโทษทีน้องพูดผิด ปี2466จ้ะพี่ๆจ๋า2466เนาะโทษทีตาลืม มองไม่ชัด รายการนี้นะคะน้องเอาที่500บาทละกันค่ะ500บาทเนาะรายการต่อไปนะคะพี่ๆค่ะจะเป็นเหรียญนะคะเหรียญหลวงพ่อคงนะคะ เหรียญหลวงพ่อคงนะคะวัดบางกระพร้อมค่ะพี่ๆค่ะปี2484นะเป็นเนื้อทองแดงรมดำนะคะพี่ๆค่ะ นี่นะคะ2484นะคะพี่ๆค่ะ หลวงพ่อคงวัดบางกะพร้อม เป็นหูเชื่อมห่วงเชื่อมนะคะพี่ๆค่ะหูเชื่อมห่วงเชื่อมเนาะ สวยเลยค่ะพี่ๆค่ะ ร้านเรามีแต่พระเนื้อสวยๆนะคะไม่ต้องกลัวนะได้ไปแล้วไม่ผิดหวังนะจ๊ะ นี่นะคะ รายการนี้นะคะน้องเอาที่500บาทแล้วกันค่ะพี่ๆค่ะ500บาทเนาะ รายการต่อไปค่ะจะเป็นเหรียญหลวงปู่ไข่นะคะวัดเชิงเรนนะคะพี่ๆจ๋าปี2473นะเป็นเนื้อกระไหลทองนะคะ นี่ จะมีจานด้านหลังนะคะพี่ค่ะชัดๆกันเลยนะ ห่วงปิ้นๆกันเลยนะคะ นี่นะคะพี่ๆค่ะรายการนี้นะน้องเอาที่500บาทค่ะ500บาทเนาะ รายการต่อไปนะคะจะเป็นปิดตานะคะปิดตาพังพการนะคะวัดท่าแพ นะคะปี2549ค่ะพี่ๆค่ะ เป็นเนื้อทองแดงรมดำนะคะปิดตาพังพการนะคะนี่ เข่านูนๆกันเลยนะคะ ขอบคมๆชัดๆสวยๆด้านหลังจะเป็น พระราหูนะคะพี่ๆค่ะเป็นหลังพระราหูเนาะ นี่นะคะ สวยเดิมเลยค่ะพี่ๆค่ะนี่รายการนี้นะน้องเอาที่500บาทค่ะ500บาทนะพี่ๆจ๋า รายการต่อไปนะคะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยนะคะวัดคงคารามนะคะ เป็นรุ่นแรกนะเป็นบล็อกโมไม่มีไส้พี่ๆจ๋า นี่นะคะ ปี2465นะคะ นี่ เป็นบล็อกโมไม่มีไส้ค่ะพี่ๆค่ะโมไม่มีไส้เนาะ นี่นะคะ หน้าคมๆชัดๆกันเลยพี่ๆจ๋า วันนี้ไปไวกันเลยนะนี่ สวยเดิมเลยนะคะพี่ๆค่ะสวยเดิมเลยนะรายการนี้นะน้องเอาที่500บาทค่ะพี่ๆค่ะ500บาทเนาะจ้าพี่ๆค่ะพี่ๆท่านใดนะคะสนใจนะโทรมา ปิดกับทางร้านเราได้เลยนะคะ25รายการนะคะพี่ๆค่ะ25รายการเนาะวันนี้นะคะมีแต่สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะพี่ๆค่ะนะ ดูให้ชอบก่อนนะคะพี่ๆค่ะดูให้ชอบนะดูให้ใช่นะคะ ถูกใจองค์ไหนโทรมาปิดกับเราได้เลยนะคะที่เบอร์นี้นะ099นะคะ2142582นะคะพี่ๆค่ะ ทางร้านของเรานะคะจัดส่งฟรีทุกรายการนะคะไม่ว่าจะเป็นเก็บปลายทางหรือโอนนะคะมั่นใจได้เลยนะคะว่าซื้อพระกับทางร้านเราแล้วนะถึงมือทุกท่านนะคะถึงมือทุกท่านนะคะพี่ๆจ๋า ยังไงร้านของเรานะคะฝากกดไลค์นะคะกดแชร์กดติดตามนะคะเพื่อไม่ให้พลาด EP ต่อไปนะคะพี่ๆค่ะเนาะ เดี๋ยวยังไงนะคะวันนี้น้องไปก่อนละกันนะคะสวัสดีค่ะ